ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับผม อันนี้คือแบบ Escape the Zombie นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม เฮ้ย ตอนนี้เรามาอยู่ในโรงพยาบาลบ้านะครับผม เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ ไม่ได้กลับมาเป็น ด่านง่ายๆผมยังกระโดดไม่ผ่านเลยทุกคน โอ้โห เราต้องมาขยับอันนี้ก่อนนะครับถึงจะไปได้ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อสโมก อ๋อควัน อ่ะ โดนท่อก็ตายอ่ะทุกคน What the What the fuck โคตรจะยาก อุ้ยใครนั่น ไม่รู้ครับ มันเหมือนสมองเลยอะน่าจะอะไรสักอย่าง อะไรอะอุ้ย เขาบอกให้วิ่งอะไรสักอย่างว้า ทุกคนวิ่งไปทางไหนดี โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว จึงจึง โอ้ โอ้ยเข็มฉีดยา โอเคโอเคโอเค ยังชิวๆอยู่ฮะ อุ้ยเหี้ยสโมก โอเค แล้วไปไหนต่อ เกือบแล้วไปครับไปครับไปครับ น้องเบคอน ไปไงอะ เขาวงกตแล้วนะ คือมันให้เราทำอะไรหาทางออกเหรอ น่าจะใช่นะครับ ผมว่าทางนี้จะทางออกทางตัน เยี่ยม very good วันนี้ก็ตัน ต่อไปตัน ตัน ดึงดึง นี่ไง เฮ้ยใครเนี่ย ว้าว เขาคือใครครับ เราต้องเข้าไปดิเอ้า เอ้าโดนเขากิน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยอุ้ยมันมองเราด้วยอะ อย่ามองกูอย่ามอง อึ๊บอึ๊บ เออ โอ้โหย โอเคผ่านแล้วครับ ยากอยู่ โอ้ โดนเกี่ยวขาล้ม ผ่านแล้วครับ อันนี้คือน่าจะเป็นกระดูกอะไรสักอย่างนะครับผม น่าจะกระดูกอะไรสักอย่าง โอ้ชิวๆกันไปปะวะ อันนี้คือน่าจะซี่โครงแล้วนะครับผม อ้าว กูชีบล็อกละ นี่หัวใจ อันนี้ยังไม่ใช่ อุ้ย โอ้ ซอสมะเขือเทศ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เวียนหัวมองไม่เห็นเลย ฮะ ผมนึกว่ามันจะกระโดดข้ามได้อ่ะ โอ้ ยากอยู่ยากอยู่ ผมต้องว่ามันต้องมีทางหนีอ่ะ นี่ไง <gasps> Oh no อ๋อผ่านละ ฮะ ง่ายเกินไปหรือเปล่า ตายสองรอบบอกง่าย เอ้ยติดอะไรอ่ะ โอเค ลุย เฮ้ย เราอยู่ไหนแล้วครับเราอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตะไคร่น้ำอะไรสักอย่างหรือว่าน้ำท่อน้ำเสีย ก็ เอาไปไงอะ อ๋อ ถ้าเราพลาดนี่คือเรา เดสมอลเลยนะ เฮ้ยเกือบร่วง โอ้ อ้าว อ๋อทางนี้ เฮ้ยเพื่อนทางนี้ ไปแล้วได้ไหม ตึม ไปทางไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย อะ ผ่านแล้วเหรอ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ ฮะจบแค่นี้จริงอะ ถามจริง จบแค่นี้ ก็ได้แล้วครับ สำหรับใครชอบเบคอนน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย แต่ผมยังสงสัยว่ามันจบแค่นี้จริงเหรอ อ๋อนี่ไงครับอาชิเมน น่าจะจบจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่าครับ มันจะไม่จบแค่นี้หรอครับ มันจบแค่นี้อ่ะ ก็นั่นแหละครับก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมรอบที่2แล้วนะครับบ๊ายบายนี่ไปอีกละ จุ๊บ